กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรับรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่ที่ภูเวียงนะครับจังหวัดขอนแก่น เรายังคงหาความรู้นะฮะในเรื่องราวที่เกี่ยวกับไผ่กับพี่เปมิการนะครับพี่เปมิกาครับในเรื่องราวของไผ่ผมเดินมาทั้งหมดเลยมาเห็นต้นนี้เข้าตรงกอตรงนี้
อืมค่ะ
มันเป็นอะไรฮะเป็นโรคหรือเปล่าฮะตรงนี้
อ๋อไม่ค่ะมันเป็นอายุเหมือนกับสิ้นอายุไขของไผ่อะค่ะเขาจะยืนต้นตายเลยค่ะอ่าไผ่
อือฮึ อืม
ไผ่ที่ตายยืนต้นตายเนี่ยเขาจะออกดอกก่อนอะนะคะแล้วเขาค่อยจะตาย
ครับ อือฮึ
ซึ่งมันจะครบปีของเขาร้อยปีต้นไผ่เขาจะตาย
ร้อยปีเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แต่ที่คนนี้ที่พวกที่พี่เอามาปลูกเนี่ยด้วยความที่เราซื้อพันธุ์เขามาซึ่งเขาปักชำมาอะไรมาเราไม่รู้ว่าเขา
อืม ครับ
กี่ปีละที่ชำบางทีเริ่มจากห้าสิบปีแล้วก็ซื้อช่วงห้าสิบมาต่อแต่พอดีไผ่แปลงเนี้ยเราปลูกได้ประมาณเจ็ดปี
อือฮึ ครับ อืม ครับ
นั่นก็แสดงว่าเขาน่าจะประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสามเนาะ
อืม ครับผม
พอมาเจ็ดที่พี่ก็มายืนต้นตายที่ที่ที่ของเรา
อืมนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ในในแปลงหนึ่งเนี่ยคือใครที่โชคดีได้ลูกขีไว้นะก็จะได้ได้ไซเคิลเขาเรียกลูกขีค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ลูกขี
ก็คือเป็นลูกของไผ่เนี่ยค่ะดอกไผ่เขาจะเขาจะหล่นลงมาแล้วเขาจะเป็นเหมือนต้นกล้าต้นใหม่ให้นะคะซึ่งไร่หนึ่งบางทีแทบไม่ไม่มีเลยก็ก็ได้
อือฮึ อืม ครับครับ
แต่แต่ของเราโชคดีเราเราได้ไว้ลูกหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็เพาะไว้ไว้ขยายพันธุ์
ครับ
หลังจากที่เขาอาจจะทยอยตายตามมาก็ได้
อือฮึ
ซึ่งซึ่งพอดีตรงเนี้ยได้มาพันธุ์มาจากสามที่
ครับ
ก็เลยไม่ยังไม่รู้ว่าต้นไหนอยู่ที่ไหนบ้างอะค่ะ
อืมอืม
ก็เลยอย่างอันนี้น่าจะมีอายุที่มากกว่าเขาก็เลยยืนต้นตายไปก่อนค่ะ
ครับ อืมนะฮะนี่แสดงว่าเราก็จะได้พันธุ์ต่อไปด้วย
ใช่ค่ะเราได้พันธุ์ต่อไป
อืม
ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะเลี้ยงเขาให้เขาโตขึ้นเป็นกอเป็นอะไรแล้วเราก็จะทำพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็มาขยายปลูกใหม่
ครับผม อือฮึ
ค่ะเพื่อนๆที่เขาปลูกบางบางคนน่ะ
ครับ
ด้วยความที่มัน มาจากที่เดียวกันมันยืนต้นตายพร้อมกัน
ครับ อือฮึ
มันก็เลยแบบเสียหายทั้งแปลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะเขาก็จะต้องเริ่มใหม่ค่ะ
ืม อืมนะฮะ
อือฮึ
มากเกินไปก็ไม่ดี
ไม่ดี
อือ
ที่เลิกปลูกไผ่กันเยอะมากเลยนะถ้าถ้าสังเกตในช่วงนี้นะคะไปไปดูว่าเขาล้มกันแล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นไปเลยเพราะว่า
อะฮะ ครับผม อืม
ลงทุนทีก็ก็จะเยอะไผ่จะเสีย ค่าพันธุ์เนี่ยแพงแพงแต่ว่าหลังจากเราปลูกไปแล้วการดูแลก็จะจะไม่เท่าไหร่จะง่ายค่ะ
อือ ฮึๆ ง่าย นะครับผมได้คุยกับพี่เขานะฮะบอกว่าในช่วงที่แล้งนั่นเองฝนน้อย
ค่ะ
ช่วงนั้นราคาของ หน่อเนี่ย
อืม
จะแพงเลยทีเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยจะมีการวางระบบน้ำขึ้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเริ่ม
อืม
คือหลังจากหน้าฝนเนี้ยเสร็จเราก็จะวางระบบน้ำหยดกันค่ะ
ครับ อืมอือฮึ
ก็คือจะ จะจะทำให้เขาออกนอกฤดูค่ะ
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะทำรายได้ให้มันเกิดขึ้น
อืมฮึ นะครับ นี่คือแนวทางที่จะทำต่อไปนั่นเองและที่สำคัญครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวของเราด้วย
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับใช้ยังไงใช้ช่วงไหน
ก็จะพรวน เอ่อก็หลังจากที่เราตัดแต่งอะไรเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าต้องต้องเป็นช่วงที่เราให้น้ำเขาได้นะเพราะพวกไผ่เนี่ยอีกอีกอันนึงที่เร่งเร่งให้เขาออกขีออกดอกเร็วด้วยอะค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
ถ้าเขาไม่ไม่มีน้ำไม่มีอะไรจุนเจือเขาแล้วเราไปตัดเขาไปทำให้เขาบาดเจ็บเยอะๆเขาจะเขาก็จะตายเร็วอะค่ะเหมือนคนเลยนะธรรมชาติของต้นไม้อะนะคะ
อือฮึ อืมอือฮึ ครับ
ค่ะแต่ว่าอันนี้เราก็จะในช่วงที่เราได้น้ำระบบน้ำเราครบแล้วก็คือเราจะพรวนพรวนรอบลำต้น
อืม
เราก็จะให้ปุ๋ยเขาให้อาหารให้น้ำ
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับนั่นคือโครงการที่วางไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะทดลองที่จะปลูกไผ่ก็นำแนวทางนี้แหละฮะที่สำคัญคือในช่วงที่บอกว่าช่วงแล้งนี่แหละสำคัญเลยแล้วเกิดมันออกหน่อขึ้นมาได้ราคาดีแน่นอนครับในครั้งต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเรียนรู้อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับพี่เปมิกานั้นนำปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวมาใช้ในข้าวไร่มาใช้ในไผ่แล้วก็จะนำไปใช้ต่อที่แปลงของอ้อย
ค่ะ หวังว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับปรับเปลี่ยนระบบใหม่เลยฮะเป็นเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองครับเมื่อเราเอานำไปใช้แล้วนะครับสิ่งที่ตามมานั่นคือผลผลิตที่ได้เห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวเลยอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวนะครับแต่ว่าการจะเป็นตัวแทนนั้นมีสิทธิประโยชน์อย่างไรบ้างต้องทำอย่างไรในครั้งต่อไปครับติดตามชมครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด